สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับ วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดครับผมเนาะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทางช่องมาดูเลขมาวิ่งเลขมาเร็วนะครับพี่ตายส่งมาให้ครับผมเนาะของแท้แน่นอนนะครับ รับประกันได้ครับผมเนาะที่ว่าใบเจ็ดเก้านะเดือนสกาลงกับแม่แดงลงนะหรือว่าเจ๊แดงลงครับผมเนาะ ของปลอมเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่อง ผมเห็นตั้งหลายวันแล้ว แม่นกลุ่มปลอมของพี่ตายที่ว่าเจ็ดเก้าน่ะ เห็นหลายมือแล้ว เห็นหกเจ็ดมือแล้ว มีกลุ่มปลอมนั่นกลุ่มปลอมก็มี แมนกลุ่มปลอมกลุ่มปลอมที่ว่าเจ็ดเก้าใบที่ว่าของ อ่า เดนสกาแล้วก็เจ๊แดงลงนะครับ เป็นกลุ่มปลอมของพี่ต่ายนะครับทำขึ้นมาครับผมเนาะ ลอกเลียนแบบครับผม แต่ว่าอันนี้ของแท้ครับผมเนาะของแท้ครับผม มาเร็วแล้วก็มาวิ่ง เพราะว่าผมลงคลิปทางช่องพหัส Channel ไปครับผมเนาะคลิปโบเด้งครับผมก็เลยลงมาให้ เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมไม่ครับผมเนาะเพราะว่าครับผมลงคลิปไปแล้วคลิปไม่เด้งครับผม มาถามคุณเมียก่อนสิ
เด้งได้เหรอ
ปิดไว้ก่อนโล
มีอะไร
ปิดไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ
ถามหน่อยถามหน่อย
ถามอะไร
คนอ้วน
มีอะไร
เออเห็นว่าถูกมาสองงวดแล้วนี่
อ้วนอวบ อ้วนอวบอิ่มแบบนี้แหละ คนจะรวย <laughs> ถูกมาสองสามงวดแล้วสามงวดแล้วแต่ว่า
อืม ถูกไปกี่งวดเลขๆนะ สามงวดแล้ว อยู่กับขาดทุนครับผมเงือดไหล
<laughs>
ถูกก็ขาดทุนน่ะ
ก็ก็ก็ถือว่าถือนะถือจะขาดทุนก็ถือว่าถือ
ถูกยังไงอ่ะ แม่นแล้วซื้อหลายโตเนาะเป็นหางวาวอยู่สเล็ก
บ่แม่นซื้อทอทอกันมันมันละอันนั้น
อืม ซื้อเป็นหางวาวสเล็กครับผมแม่น้องคำแพง
<laughs>
ซื้อเยอะมากครับผมเนาะ เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับเนาะตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วมาดูเลขม้าเร็วแล้วก็เลขม้าวิ่งดีกว่าครับผม เลขม้าเร็วเลขม้าวิ่งดีกว่าครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอรับแปลรับประกันของแท้นะครับรับประกันของแท้แน่นอนครับผมเนาะ บ่มีการโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับผมนี่ครับ เลขม้าเร็วครับวิ่งเจ็ด เจ็ด แปดเม็ดเดียวครับผมวิ่งเจ็ด เจ็ด แปดเม็ดเดียวครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้ววิ่งหก หก เจ็ดเม็ดเดียวครับนี่ครับงวดก่อนครับผมเนาะ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับนี่ครับ เจ็ด แปดเม็ดเดียวครับ ส่วนเลขมาวิ่งครับเลขมาวิ่งครับนี่ครับ วิ่งเจ็ด เจ็ด แปด เก้าครับเจ็ด แปด เก้าตัวเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอเลย เห็นบ่ครับผมนั่นเจแดงกับเจตตรี ของแท้นะนั่งกันบุนี่ นี่ครับ
อย่าไปทวงอย่าไป
นี่ครับเห็นบ่ครับผม นั่งกินข้าวมั้งเห็นนั่งเห็นยังกัน
กินข้าว
<laughs> เบิ่งดูครับผมนี่อยู่หลังครัวครับผมเนาะ ทำอะไรกันน่ะ ถ่าย ถ่าย เอฟ ซี เบิ้งครับผม นี่ครับ ทำอะไรกันไม่รู้เลย นั่งกินข้าวหรือเปล่า เอ้าก็ตามนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวฝากลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม เลขม้าวิ่งครับ เลขม้าวิ่ง แคปหน้าจอเด้อครับผม แล้วก็เลขม้าเร็วครับ เลขม้าเร็ว เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้กับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ